ขอบคุณค่ะคุณเจี๊ยบขอบคุณ คุณเจี๊ยบมากนะคะที่แนะนำนะคะประวัติคร่าวๆสั้นๆเนาะนะคะก็สุภัตราจันทร์สวัสดิ์นะคะ LD1 นะคะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้เข้ามาในห้องซูมแห่งนี้นะคะแล้วก็จะมาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Opulence Global ว่ามีอะไรบ้างนะคะวันนี้นะคะผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยคือมีหลายกลุ่มมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นแฟชั่นไม่ว่าจะเป็นจิวเวลรี่นะคะไม่ว่าจะเป็น Exit Token นะคะรวมถึงสินค้านะคะที่เป็นสินค้าที่ขึ้นชื่อเลยว่าเป็น Safe Home Revolution นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยมีความปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตคือมนุษย์เราและรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ Safe Home มีอะไรบ้างนะคะก็จัดเป็นกลุ่มสินค้านะคะเป็นสินค้าที่มีความจำเป็นค่ะที่เราจะต้องใช้เพราะฉะนั้นมันจะมีการบริโภคที่สูงมากๆนะคะช่วยปกป้องตัวเราครอบครัวของเรานะคะมีส่วนผสมหลักๆด้วยกันนะคะที่เป็นส่วนผสม ที่มีความปลอดภัยไม่มีส่วนผสมใดๆเลยที่เป็นอันตรายนะคะส่วนผสมหลักนะคะที่มี2ประเภท2ชนิดด้วยกันที่จัดว่าเป็นนวัตกรรมเลยทีเดียวนะคะตัวแรกนั่นก็คือ Micro Silver และตัวที่2ก็คือเป็นสารสกัดจากต้นสนนอร์เวย์นะคะ ผลิตภัณฑ์สารสกัดที่ล้ำค่า2ตัวนี้นะคะจะบรรจุอยู่ในเป็นหนึ่งใน ingredient หรือส่วนผสมนะคะที่อยู่ในกลุ่มของผลิตภัณฑ์ด้านความงามนะคะแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ดูแลส่วนบุคคลก็คือพวกแชมพูพวก shower gel นะคะและรวมถึงสุขภาพและความเป็นอยู่หรือสุขภาพร่างกายของเรานั่นเองนะคะนั่นก็ได้แก่ผลิตภัณฑ์ที่จัดจำหน่ายอยู่ในเมืองไทยแล้วก็ประเทศลาวนั่นก็คือ FOL แล้วก็ DY ส่วน Micro Silver Protection เป็นนวัตกรรมแร่เงินบริสุทธิ์นะคะ อยู่ในผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับการป้องกันนะคะโดยเฉพาะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะตัว Micro Silver เนี่ยเป็นงานวิจัยเป็นนวัตกรรมนะคะได้รับสิทธิบัตรเนี่ยเป็นพันรายการเลยนะคะทุกคนและอยู่ในผลิตภัณฑ์ของเฟอร์รี่หลายๆตัวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสเปรย์นะคะ mouthwash นะคะยาสีฟันเฟอร์รี่นะคะแล้วก็ hand นะคะพวกผลิตภัณฑ์ที่ดูแลเรื่องของมือนะคะของผิวนะคะทีนี้จัดจำหน่ายอยู่ในเมืองไทยนี่ก็คือเป็นยาสีฟันเฟอร์รี่นะคะที่จัดจำหน่ายอยู่ณเวลานี้นะคะนั่นก็คือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมนะคะด้านสุขภาพนะคะที่เป็นสารสกัดนะคะเป็นตัว นวัตกรรมงานวิจัย Micro Silver อีกตัวหนึ่งค่ะที่ไม่ได้น้อยหน้ากันเลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือเป็นสารสกัดที่มาจากต้นสนนอร์เวย์นะคะยอดขายผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะที่เขามีชื่อว่า Fountain of Life หรือว่ามีชื่อเล่น nickname ว่า FOL นั่นเองนะคะเป็นชื่อย่อของเขายอดขายกว่าล้านขวดแล้วณเวลานี้นะคะ100กว่าประเทศทั่วโลก200กว่าดินแดนเนี่ย ได้ใช้กันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ 5-6 ปีประเทศไทยเนี่ยเพิ่งได้เริ่มใช้นะคะประมาณ3ปีนี้เองนะคะถือว่าโชคดีมากๆที่หลายๆคนเข้ามาอยู่ในห้องซูมแห่งนี้ นะคะก็ได้มีโอกาสได้ใช้อย่างต่อเนื่องแล้วก็เริ่มแนะนำบอกเรื่องราวดีๆความลับของต้นสนนอร์เวย์ให้กับผู้คน ทั่วโลกนะคะคนที่เรารักและรู้จักได้รู้จักและได้ใช้ได้มีโอกาสได้ใช้ผลิตภัณฑ์สารสกัดที่จัดได้ว่าเป็นเกรดในระดับ High End เลยทีเดียวนะคะนั่นก็คือ Fountain of Life นะคะเป็นสารสกัดลิกแนนจากต้นสนนอร์เวย์นั่นเองต้นสนนอร์เวย์คืออะไรเหรอหลายๆคนอาจจะสงสัยนะคะว่าต้นสนนอร์เวย์คืออะไรนะคะนั่นก็คือสิ่งที่ เราจำเป็นต้องใช้นะคะสารสกัดที่ชื่อว่าสารต้านอนุมูลอิสระทำไมเราต้องใช้กันณเวลานี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าณเวลานี้ โลกที่มันเปลี่ยนแปลงไปนะคะมีความรุนแรงของชั้นบรรยากาศมากมายเลยนะคะเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเกิดการบาดเจ็บเจ็บป่วยนะคะจากอนุมูลอิสระที่เข้าหาเราทุกทิศทุกทางนะคะทำให้เซลล์ของเราเนี่ยเกิดการอักเสบนะคะทำให้ก่อเกิดโรคต่างๆนะคะไม่ว่าอนุมูลอิสระเนี่ยมันจะมาจากไหนก็แล้วแต่ตามภาพที่เราเห็นในสไลด์นี้นะคะทุกคนนะคะตั้งแต่การหายใจนะคะอาหารการกินปนเปื้อนมากับน้ำหรือแม้กระทั่งข้าวของเครื่องใช้ที่เราใช้ภายในบ้านนะคะรวมถึงโทรศัพท์คลื่นโทรศัพท์รังสี UV พวกนี้เป็นอนุมูลอิสระหมดเลยเข้าสู่ร่างกายของเราไปทำลายเซลล์ของเรานะคะทำให้เซลล์ของเราแก่ลงเร็วขึ้นเจ็บป่วยบาดเจ็บเสียหายก่อให้เกิดโรคต่างๆเพราะฉะนั้นณวันนี้นะคะจึงเป็นคำตอบให้กับพวกเราทุกคนนะคะว่าเราจำเป็นที่เราจะต้องหาตัวช่วยแล้วนั่นก็ คือในเมื่อเรารู้แล้วว่า อนุมูลอิสระหรือ free radical เนี่ยมันเป็นต้นเหตุทำให้เราเจ็บป่วยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการสารต้านอนุมูลอิสระที่ทรงพลัง แล้ววันนี้เราโชคดีมากๆที่เราได้เจอ FOL ถูกไหมคะเพราะใน FOL เนี่ยมีสารต้านอนุมูลอิสระที่เป็นเกรด High End เป็นเกรด High Performance เลยนั่นหมายความว่ายังไงมีพลังมากๆนะคะมันเป็น ความลับของ อย่างยาวนานเลยนะคะทุกคนตลอดระยะเวลาเกือบ 20 ปีนะคะที่ต้นสนนอร์เวย์เนี่ยมีสารสกัดที่ชื่อว่า lignan อยู่ภายในตัวเขาเองแล้วใช้กันเฉพาะในกลุ่มย่อยๆกลุ่มน้อยๆนะคะแถบสแกนดิเนเวียเท่านั้นแต่วันนี้บริษัท Opulence Global เนี่ยเป็นผู้ไขความลับเรื่องราวของสารสกัดสารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่า lignan ที่อยู่ในเฉพาะต้นสนนอร์เวย์เท่านั้นที่มันมีความพิเศษก็คือเป็นต้นสนที่มีอายุยืนยาวนานเป็นพันๆปีนะคะแล้วก็มีรหัสจีนพันธุกรรมของเขานะคะจีนจีโนมพฤกษาเคมีของเขาเนี่ยมีคุณสมบัติในการต้านอนุมูลอิสระนะคะรวมถึงพวกจุลชีพต่างๆด้วยนะคะจุลชีพก็คือพวกสิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ก่อให้เกิดโรคอย่างเช่นไวรัสแบคทีเรียเชื้อราโปรโตซัวซาโมเนลลาอะไรพวกนี้นะคะที่มันอยู่ภายในล้อมรอบตัวเราจากในอากาศในอาหารในน้ำพวกนี้นะคะมันก็จะเข้าสู่ร่างกายเราได้ตลอดเวลาไปก่อให้เกิดโรคต่างๆร่างกายเราเกิดการบาดเจ็บเสียหายเกิดการอักเสบได้นะคะแล้วนอกจากที่เขายังมีพลังในการต้านอนุมูลอิสระแล้วเขายังไปช่วยทำให้ร่างกายของเราเนี่ยระบบต่างๆทำงานได้ ดีนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเป็นธรรมชาตินะคะตัว FOL เนี่ยนะคะเป็นธรรมชาติมาจากธรรมชาติ 100% นะคะเป็นวีแกนด้วยที่สำคัญมีความปลอดภัยนะคะในระดับที่ผ่าน งานวิจัยมาเท่านั้นยังไม่พอนะคะยังผ่านการรับรอง Health ของแคนาดาด้วยเพราะบริษัท Opulence Global ถือกำเนิดที่แคนาดาเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้รับการรับรองนะคะจาก Health Canada มารายงานการวิจัยทั่วไปนะคะโดย สากลเนี่ยเขาบอกว่าสารสกัดลิกแนนสารต้านอนุมูลอิสระลิกแนนเนี่ยนะคะเป็นสารสกัดที่มาจากพืชนะคะพอเข้าสู่ร่างกายเราแล้วเนี่ยร่างกายจะเปลี่ยนโครงสร้างให้เขากลายเป็น human lignan นะคะถ้าใครที่บริโภคนะคะลิกแนนสารสกัดลิกแนนเนี่ยนะคะเป็นปริมาณ 50-100 มิลลิกรัมต่อวันติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอจะช่วยลดเปอร์เซ็นต์ความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็งได้ถึง 30% และโรคที่เกิดจากโรคหลอดเลือดและหัวใจได้ถึง 30% ทีเดียวเพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องถามตัวเองแล้วค่ะว่า เราจะไปหาลิกแนนจากที่ไหนในปริมาณที่มี ความเข้มข้นมากเพียงพอที่เราจะ สามารถช่วยร่างกายของเราได้ที่สำคัญคือ FOL แตกต่างลิกแนนจากต้นสนนอร์เวย์นะคะที่อยู่ใน FOL ขวดนี้แตกต่างจากลิกแนนที่มาจากแหล่งที่มาที่อื่นได้ยังไงนะคะเพราะว่าด้วยเทคโนโลยีด้วยสารสกัดที่มาจากธรรมชาติ 100% เป็น unique เป็นเอกสิทธิ์นะคะเป็นสิทธิบัตรแล้วก็เป็นเจ้าของ Opulence Global เป็นเจ้าของลิกแนนจากต้นสนนอร์เวย์เพียงแค่ที่เดียวเท่านั้น นะคะแล้วใช้เทคโนโลยีเฉพาะนะคะที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมได้ดีได้เร็วนะคะ นั่นก็คือเป็นกระบวนการ enterolactone นะคะที่ใช้ร่างกายของเราย่อยสลายนะคะโดยใช้จุลชีพของเราเนี่ยมีการย่อยสลายนะคะจากแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะมี ใช้นะคะแล้วย่อยเนี่ยค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะแต่ว่าตัวFOL เนี่ยใช้เทคโนโลยีที่มีความทันสมัยทำให้อนูของต้นสนนอร์เวย์อนูลิกแนนในต้นสนนอร์เวย์เนี่ย เล็กเบาบางแล้วดูดซึมได้ดีนะคะที่สำคัญคือลิกแนนจาก Norwegian Spruce หรือต้นสนนอร์เวย์เนี่ยเขาจะมีรหัส ยีนพันธุกรรมของเขาที่เวลาที่เข้าสู่ร่างกายของเราแล้วเนี่ยมันจะเปลี่ยนโครงสร้างที่ขึ้นชื่อว่าเป็น 7HMR lignan หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเข้าสู่ร่างกายของเราก็จะเปลี่ยนโครงสร้างก็คือ convert นะคะโดยใช้ร่างกายของเราเนี่ยค่ะเปลี่ยนโครงสร้างให้กลายเป็น human lignan นั่นเองแล้วดูดซึมได้เลยนะคะทำให้ตัว ลิกแนนจากต้นสนนอร์เวย์เนี่ยสามารถแทรกซึมผ่านระบบหลอดเลือดไหลเวียนและยิงตรงเข้าสู่ในระดับเซลล์ได้อย่างเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะนั่นก็คือสิ่งที่เราจะได้จากการใช้ FOL นะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะทุกคนมีความปลอดภัยไหมหลายๆคนอาจจะ
เพราะว่าเราว่า
เดี๋ยวมาในพวกไอ้
มี
เลี้ยวขวา
ว่า
จะเลี้ยวขวา
ใช้ยังไงนะคะมีความปลอดภัยยังไงนะคะถ้าเปรียบเทียบสมมติว่าถ้าเราจำเป็นณ
ติดเก่าไง เก่าโรงพยาบาล
เวลานี้เรารู้แล้วล่ะว่าเราสู้อนุมูลอิสระไม่
แล้วก็ออดี้
เออออดี้
เราจำเป็นต้องหาตัวช่วยเราอยากจะได้สารต้านอนุมูลอิสระ
ลบออกทีเดียวก็ได้
เราจะใช้ยังไงนะคะ เราไปหาทานเปรียบเทียบกับผักผลไม้ที่เราหาได้ง่ายๆไหมได้มีเหมือนกันแต่ว่าวันนี้มันจะง่ายกว่าไหมคะทุกคน ถ้า FOL 1 ขวดเนี่ย 1,250 drop เนี่ยเราบริโภคเพื่อการป้องกัน ติดต่อกันอย่างสม่ำเสมอเอาวันละ10 drop แล้วกัน10 drop ถ้าเราไปเปรียบเทียบถ้าเราจะต้องไปซื้อผักผลไม้ตามท้องตลาดทั่วไปที่เราก็อาจจะไม่ได้มั่นใจ 100% ว่าเราจะได้ของแถมมาหรือเปล่าถูกไหมคะเพราะผักผลไม้สมัยนี้ก็มีสารพิษสารเคมีสารตกค้างมาด้วยเสมอนะคะแต่ถ้าเราเปรียบเทียบถึงว่าเราอยากจะได้สารต้านอนุมูลอิสระจากผักผลไม้พวกนี้เปรียบเทียบกับ FOL นะคะเราจะหาได้จากที่ไหนเอาง่ายๆเลยค่ะทุกคนเราใช้ FOL เพียงแค่10 drop นะคะเราจะต้องใช้ตัวกรีนทีหรือชาเขียวที่หาได้ง่ายๆนะคะบางคนดื่มชาเขียวอยู่แล้วแต่เราอาจจะต้องดื่มชาเขียวทั้งหมด50ถ้วย50คัพด้วยกันเพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่มันยุ่งยากซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างที่จะ ทานไม่ได้อย่างสม่ำเสมอถูกไหมคะวัน ชาเขียววันละ50ถ้วยอย่างเงี้ยนะคะมันเป็นเรื่องยากมากๆหรือมะเขือเทศ100ถ้วยตวงอย่างแอปเปิล 1,800 ถ้วยตวงอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นความยุ่งยากซับซ้อนและที่สำคัญคือร่างกายของเราค่ะระบบการย่อยการดูดซึมมันไม่สามารถที่จะดูดซึมได้ แต่วันนี้ง่ายกว่าไหมคะที่ใช้ FOL เพียงแค่10หยดนะคะเราสามารถที่เราจะได้รับปริมาณ lignan ที่มีประสิทธิภาพ เพราะว่า พลังของ lignan จากต้นสนนอร์เวย์เนี่ยมันเปรียบเทียบกับเอาตัวที่เป็นระดับ top เลยก็คือตัว เมล็ด flaxseed มี lignan เหมือนกันแต่ว่าเราต้องมันตัว lignan จาก Norwegian Spruce เนี่ยจะมีพลังมากกว่าตัว lignan เนี่ยถึง17เท่าเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นมันทำให้ชีวิตเราง่ายกว่าเพราะว่าบางคนเคยทานตัวเมล็ด flaxseed แต่ว่ามีข้อจำกัดค่ะทุกคนถ้ายังใครไม่ได้อยู่สาย สุขภาพเหมือนนกอย่างเงี้ยนะคะเราก็จะไม่รู้วิธีการกินเขาจะกินยากเพราะว่าเขาค่อนข้างจะเปลือกแข็งมีเยื่อเมือกเยอะเพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องระบบการย่อยการดูดซึมก็จะทำให้มีอาการท้องอืดท้องเฟ้อได้นะคะอาหารไม่ย่อยได้นะคะถ้าบริโภคมากๆนะคะแต่ง่ายกว่าคือใช้ตัว FOL นะคะ10หยด10 drop ทดแทนพวกนี้ได้หมดเลยค่ะเราไม่ต้องไปกินอะไรเยอะๆขนาดนี้เรากินได้แค่ตามปกติที่ให้ร่างกายเรามีกากใยได้แต่ถ้าเราอยากได้สารต้านอนุมูลอิสระที่ชื่อว่า lignan ที่มีประสิทธิภาพสูง FOL เป็นทางเลือกและทางรอดให้กับเราได้ง่ายๆทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้น นะคะ ความปลอดภัยบางคนถามนกว่ามันจะปลอดภัยไหมมันกินแล้วมันจะดีไหมมันจะปลอดภัยหรือเปล่าแน่นอนค่ะผ่านมาตรฐาน Health Canada มาในระดับ NPN 3 นะคะมันมีความปลอดภัยในระดับเกือบเทียบเท่ากับยาเลยทีเดียวนะคะวิธีการรับประทานก็ง่ายมากๆค่ะทุกคน สามารถใช้เฉพาะที่เฉพาะจุดได้นะคะและหยดลงไปในปากหยดลงไปใต้ลิ้นนะคะหรือหยดลงไปในเครื่องดื่มในน้ำในอาหารต่างๆได้หมดเลยความสำคัญของ FOL เราที่ เหนือชั้นกว่านะคะสารต้านอนุมูลอิสระตัวอื่นก็คือ FOL เนี่ยนะคะ lignan จาก Norwegian Spruce เนี่ย สามารถทนความร้อนได้ถึง 250 องศาทนความหนาวเย็นนะคะติดลบถึง 50-70 องศาได้และยังทนความเป็นกรดเป็นด่างได้อีกเพราะฉะนั้นง่ายมากๆทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นผสมลงไปในน้ำในอาหารในเครื่องดื่มหรือใช้เฉพาะที่เฉพาะจุดบางคนชอบความสวยความงามก็หยดลงไปในผสมในเครื่องสำอางที่เราใช้อยู่แล้วได้เลยนะคะครั้งละหยด2หยดนะคะก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของครีมหรือผลิตภัณฑ์ที่ดูแลความงามให้กับเราอันนี้ก็จะมีเคสมากมายค่ะทุกคนที่ ทั่วโลกนะคะไม่ใช่แค่เฉพาะเมืองไทยเมืองไทยอาจจะเห็นเคสน้อย แต่ทั่วโลกเนี่ยเราจะเห็นเคสตัวอย่าง case study นี่เยอะแยะมากมายโดดเด่นเป็นพิเศษเลยคือเรื่องของการซ่อมแซมนะคะและสร้างเซลล์ใหม่เพราะนั่นเป็นคุณสมบัติของ lignan จากต้นสนนอร์เวย์นะคะซ่อมแซมเนื้อเยื่อที่มัน เกิดการอักเสบอยู่นะคะช่วยปกป้องดูแลเรื่องของหัวใจลดอาการวัยทองนะคะดูแลสุขภาพเส้นผมนะคะช่วยควบคุมน้ำหนักช่วยควบคุมเรื่องของระบบกระบวนการเผาผลาญที่สำคัญเลยคือช่วยปกป้องในระดับ DNA ให้กับเรานะคะช่วยเรื่องลดการอักเสบลดบรรเทาอาการปวดนะคะแล้วก็ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ด้วยนะคะที่สำคัญเลยคือ ขบวนการที่ใหญ่ที่สุดคือขบวนการระบบภูมิคุ้มกันของเราจะอยู่ที่ระบบทางเดินอาหารเพราะฉะนั้น เวลาที่เราใช้ FOL ลงไปปุ๊บก็จะยิงตรงลงไปให้ ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยได้ใช้ประโยชน์นะคะเปลี่ยนโครงสร้างตัว lignan plant lignan ให้กลายเป็น human lignan นะคะก็แทรกซึมไป ทั่วเซลล์ทุกอณูของร่างกายเราได้เลยทันทีเพราะฉะนั้น FOL ไม่ใช่ยาค่ะแต่ผ่านมาตรฐาน NPN 3 นั่นหมายความว่ายังไงหมายความว่านะคะคุณสมบัติเป็น Health Product นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ด้านสุขภาพนะคะส่งเสริมสุขภาพแต่มีคุณสมบัติบางตัวที่จะช่วยลดและบรรเทาเบาบางกลุ่มอาการบางโรคได้เช่นนะคะ โรคที่เกี่ยวข้องกับสมองนะคะพวก dementia พวกความจำหลงลืมนะคะเรื่อง กลุ่มอาการของโรคออทิซึมนะคะออทิสติกออทิซึมได้นะคะแล้วก็ยังช่วยควบคุมในเรื่องของปรับสมดุลเรื่องของฮอร์โมนนะคะโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของวัยทองช่วยลดและบรรเทาเบาบางอาการวัยทองได้ช่วยเสริมประสิทธิภาพของสารต้านอนุมูลอิสระตัวอื่นๆได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้น FOL 1 ขวดไม่ใช่ยาแต่มีคุณสมบัติที่ช่วยเรื่องราวแบบนี้ทำให้ชีวิตของเราง่ายขึ้นนะคะช่วยทำให้ระบบของเราเนี่ยลดการเกิดอนุมูลอิสระได้นะคะผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งนะคะที่เป็นน้องใหม่ล่าสุดเลยค่ะทุกคนตอนนี้ที่เข้ามาหลังจากที่พี่ใหญ่ FOL เข้ามาแล้วนะคะทุกคนได้ใช้ได้เคลียร์ร่างกายได้เคลียร์ระบบเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นพอร่างกายของเราเริ่มสะอาดจากที่ FOL ทำหน้าที่เคลียร์ระบบนะคะซ่อมแซมเช็คให้เราหมดเรียบร้อยแล้วนะคะว่าเราขาดตกบกพร่องตรงไหนนะคะก็จะมีน้องใหม่ DY ขั้นเทพนะคะนกจะให้ชื่อเขาว่าเทพทั้ง6นะคะเพราะว่ามีสารสกัดนะคะตัวที่อยู่ในนี้เป็นซูเปอร์เหมือนกันเป็นผลิตภัณฑ์สารสกัดที่จัดอยู่ในเกรด high-end เหมือนกัน6ตัวด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกลูตาไทโอน กลูตาไทโอนทำหน้าที่ในเรื่องของการช่วยตับของเราค่ะทุกคนเอาตับของเรานี่เป็นโรงงานกำจัดสารพิษที่ทำงานหนักมากๆนะคะตลอดเวลาเขาทำงานตลอดเวลากำจัดสารพิษให้กับเราโดยเฉพาะคนที่ทานยามานะคะหรือต้องทำงานอะไรที่เกี่ยวข้องกับสารพิษสารเคมีนะคะพวกนี้นะคะจำเป็นที่เราต้องช่วยตับเรากลูตาไทโอนจะเป็นตัวช่วยตับของเราขับพวกโลหะหนักพิษจากยาอะไรได้ออกจากร่างกายของเราให้ได้เร็วที่สุดและดีที่สุดนะคะนั่นก็คือใน DY จะมีกลูตาไทโอนนะคะมีสารสกัดจาก เปลือกสนนะคะแต่ไม่ใช่สน Norwegian Spruce นะคะแต่จะเป็นเปลือกสนทะเลเปลือกสนฝรั่งเศสนะคะมี zinc คือสังกะสีนะคะมีวิตามิน D3 วิตามิน C นะคะแล้วก็มีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นซึ่ง6ตัวนี้ค่ะเขาจะทำหน้าที่ช่วยปกป้องเซลล์ซ่อมแซมเซลล์โดดเด่นเป็นพิเศษคุณสมบัติของ DY เนี่ยค่ะที่เจ๋งๆเป็นเป้งๆเลยนั่นก็คือดูแลเรื่องของระบบภูมิคุ้มกันนะคะเพราะมีอะไรเพราะมีวิตามิน D3 และมี วิตามิน C นะคะที่จะช่วยทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยแข็งแรงนะคะเพราะฉะนั้นคนไหนที่กลัวแสงแดดไม่ค่อยได้รับวิตามินดีเลยตัวนี้ค่ะเราไม่ต้องไปซื้อแยกนะคะเราซื้อวิตามินดีแถมวิตามินซีเลยเพราะโดยปกติถ้าเราจะกินวิตามินดีเราต้องไปซื้อวิตามินซีคู่กันเพราะสองตัวนี้เขาต้องไปคู่กันเสมอเพราะเราคู่กันนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกระบบหนึ่งที่ DY ช่วยได้เลยคือเรื่องเกี่ยวกับ connective tissue พวกเนื้อเยื่อเกี่ยวพันพวกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อพวกนี้ค่ะคนไหนที่มีปัญหาเกี่ยวกับ กระดูกกล้ามเนื้อเส้นเอ็นข้อต่อ DY ช่วยแก้ไขปัญหาตัวนี้ได้นะคะช่วยทดแทนส่งเสริมบริเวณนั้นให้มันแข็งแรงมากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยดูแลในเรื่องของผิวพรรณ นะคะนั่นเพราะว่ามีอะไรมีกลูตาไทโอนมี grape seed นะคะมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่นแล้วก็เปลือกสนฝรั่งเศสนะคะตัวเปลือกสนฝรั่งเศสและเมล็ดองุ่นเนี่ยยังช่วยในเรื่องของเกี่ยวกับ ระบบหลอดเลือดของเราด้วยทำให้หลอดเลือดของเราเนี่ยมันแข็งแรงยืดหยุ่นดีนะคะเพราะฉะนั้นตัว DY คนไหนที่ใช้ FOL ไปแล้วนะคะเรารู้สึกว่าเอ้ยฉันรู้แล้วว่า ร่างกายของฉันเนี่ยต้องการการดูแลแบบพิเศษ ตรงนี้มันเสียหายระบบภูมิคุ้มกันไม่ค่อยดีเลยนะคะ หรือว่าผิวพรรณไม่ค่อยกระจ่างใส หรือว่าเราทำงานแล้วเราต้องเจออนุมูลอิสระ เจอสารพิษสารเคมีเยอะมาก หรือกินยาประจำตัวมีโรคประจำตัวต้องกินยาตลอดเลยอย่างเงี้ยนะคะ DY ค่ะ จะช่วยทำให้ระบบต่างๆในร่างกายของเราทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ทำตัวช่วยตับของเราได้ ช่วยตับช่วยไตของเราได้ทำงานได้อย่างดีขึ้น คือพูดง่ายๆว่า ตับไตของเราก็ไม่ต้องทำงานโอเวอร์โหลด นะคะ ลดให้เขากลับมาทำงานได้ตามปกตินั่นเอง นั่นคือผลิตภัณฑ์ที่นะคะ เป็น2ตัวที่จัดจำหน่ายอยู่ในเมืองไทยและประเทศเราณเวลานี้นะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ตัวอื่นก็จะทยอยเข้ามานะคะ นั่นก็คือคุณสมบัติ ของ DY นะคะ ที่ เราจะได้เห็นกัน เพราะฉะนั้นคนไหนที่มีปัญหา กลุ่มโรคพวกนี้ค่ะนะคะ สามารถใช้ได้เลยนะคะ อยากจะเรารู้แล้วว่า เอ้ย พอเราเคลียร์ร่างกายของเราไปแล้วเนี่ย มันเริ่มแสดงให้เรารู้ยิ่งวัยอายุมากขึ้นนะคะ เราก็จะเริ่มรู้แล้วใช่ไหมคะว่าตรงนี้เราเสียหาย กล้ามเนื้อเราไม่ค่อยแข็งแรงเลยอะไรเงี้ย เราปวดตามเนื้อตามตัวกล้ามเนื้อไม่มีกำลังวังชา DY ค่ะ ช่วยได้นะคะ ดูแลเรื่องเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันและแน่นอนที่นกบอกไปแล้วนะคะ ทำให้หัวใจแข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็ดูแลเรื่องผิว ขยับผิวพรรณกระจ่างใสเปล่งปลั่งมีออร่านะคะ ตัว DY นะคะ ช่วยนะคะ แล้วยิ่งที่สำคัญเลยคือ DY เนี่ยจะไปช่วยส่งเสริมการทำงานคู่กันนั่นคือเป็นพระเอกกับนางเอก นะคะ จะส่งเสริมประสิทธิภาพนะคะ คู่กันนะคะ เมื่อเราได้รับประทานตัว lignan เข้าไปแล้ว แล้วเจอเทพทั้ง6เข้าไปอีกทุกคนคะ ใช้แค่2ตัว ตอบโจทย์ทุกระบบของร่างกาย เราไม่ต้องไปกินเยอะ ไม่ต้องกินมาก วิธีการกินเหรอคะ เพียงแค่3แคปซูลต่อวันเท่านั้นเองนะคะ ตัวนี้ DY นี่ได้รับ NPN ในระดับ 2 นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Opulence Global นะคะ มีให้เราเลือกณเวลานี้ในประเทศไทยและประเทศลาว เพียงแค่2ตัวนี้ก็เป็นพระเอกกับนางเอกแล้วนะคะ เราไม่ต้องกินอะไรเยอะ เราไม่ต้องเสียเงินให้กับค่าใช้จ่าย ตรงนี้ที่ต้องดูแลตัวเองให้เยอะแยะมากมาย เราเพียงแค่เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นในระดับที่มัน High End สามารถตอบโจทย์ให้กับเราได้เร็วที่สุด เราก็จะได้รับประโยชน์จากตรงนั้นนะคะ วันนี้